เอาละครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้ก็เจอกันช่วงเช้าบ้างช่วงเย็นบ้างนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกครับฟ้าครึ้มทั้งวันเลย แต่พอดีนะครับ แหมก็ได้สินค้า ดีมีคุณภาพก็คือ มีรถขายหอยผ่านมา ก็เลยซื้อหอยนะครับ เป็น หอยแมลงภู่นะครับ ของบ้านเรานี่แหละไม่ใช่ของต่างประเทศหรอก ก็คือวันนี้ก็เลยอยากจะทำหอยทอดนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ หอยทอดเนี่ยมันก็คือต้องมีส่วนผสมของแป้ง ที่อาจจะต้องผสมกันหลายตัวนิดหน่อยนะครับ จะทำให้ดู แต่เพียงแต่ว่าก่อนอื่นเลยต้อง ขอตัวทำความสะอาดหอย ล้างหอยให้สะอาด แล้วก็ ลวกหอยนะครับ แล้วก็ <laughs> เนี่ยครับ ขนของหอยพวกนี้ครับ เดี๋ยวต้องดึงเขาออกนะฮะ เพื่อความสะอาดนะครับ เดี๋ยวขอเวลาในการล้างหอยสักครู่นะครับผมหอยเรียบร้อยแล้วครับผม ทั้งแกะทั้งลวกทั้งล้างหอยจนสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ หอยตัวใหญ่มาก ที่นี่ขายโล70 บาทนะครับ ก็ สูงไหมก็เมื่อก่อนเคยซื้อ30 บาทเนาะแต่ว่ามันคนละช่วงเวลากันเราไม่ว่ากัน โอเค ทีนี้ถึงขั้นตอนของการผสมแป้งง่ายๆนะครับ แป้งจะมีอยู่3ตัวนะที่เท่าที่ผมใช้มาก็จะมีนี่ครับ แป้งทอดกรอบนะครับ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ แป้งสาลีนะครับอเนกประสงค์2ช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งมัน ไม่ใช่สิแป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะ ใช้แป้งข้าวโพดนะครับ เพราะว่ามันจะได้เพิ่มความเหนียวหนึบ แล้วก็คนตรงนี้ครับ สิ่งที่จะใส่เพิ่มเติมของผมเนี่ยก็คือ อันนี้เป็นผงกระเทียมนะครับ ผมมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ หรือว่า จะทำกระเทียมละเอียด สับละเอียดลงไปด้วยก็ได้ แล้วก็พริกไทยนะครับ อย่างละ1ช้อนชานะครับ แล้วที่สำคัญก็ น้ำเย็น ในการผสมแป้งนี่คือต้องดูความเหนียวข้น ในรูปแบบที่มัน พอดีนะฮะ ไม่ให้เหลวเกินไปหรือว่าข้นเกินไปนะครับ นี่แหละครับ <coughs> ผสมไปเรื่อยๆจนแป้งทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ยังข้นอยู่ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำปูนใส่ด้วยนะครับ เพิ่มให้ตัวแป้งมีความกรอบนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วแป้งเราจะได้กรอบๆนะครับ น้ำปูนใสช่วยได้ครับผม โอเค ความเข้มข้นขนาดนี้ นะครับผมว่าผมโอเคแล้ว ไม่อยากให้เหลวมากครับ โอเค ไปทอดกันเลย ขั้นตอนการทอดก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เอาหอยใส่ แป้งแล้วก็ โรยต้นหอมนิดหน่อยนะครับ เพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนนะครับ เห็นปริมาณแป้งไหมฮะ แล้วก็ตักสาดลงไป ใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปรีดน้ำมันออก หอยตัวใหญ่มากจริงๆอ่ะ แล้วพอแป้งของเราเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับ เอาละทีนี้ก็เติมด้วย ง่ายๆเลยครับ จัดหนักเบิ้ลไข่ครับเบิ้ลไข่ ไข่2ฟองนะ แต่จริงๆไม่ใช่หรอกครับไข่ไซส์เล็กครับก็เลยใช้2ฟองดีกว่า ร่อนเชียว แล้วปรุงรสง่ายๆนิดหน่อยนะครับด้วย เนื้อแป้งเนี่ยมันมีรสชาติอยู่นิดหน่อยละปรุงในนี้แค่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียว นะครับ ทีนี้กลับด้านได้เลยนะครับว้าว กลับทีนี่ไข่กระจายอ่ะ <laughs> แยกเป็นแผ่นเล็กๆหน่อยก็ได้นะครับผม แล้วตักเสิร์ฟจะได้ สวยงามแล้วก็เวลาทอดเนี่ยจะได้กรอบนะครับหลายๆส่วนจะได้กรอบเท่าๆกันนะครับ ใครจะเสิร์ฟเป็นแผ่นก็ไม่ว่านะ โอเค เอาละเห็นไหมฮะเหลืองหอมแล้วครับผม แล้วทีนี้ครับผมจะต้องทอด2ชุดนะครับเดี๋ยวผมตัวนี้ผมพอแล้วแต่ผมจะรินใส่ กรองน้ำมันนิดหน่อยนะครับแล้วก็ลง ชุดที่2เลยนะครับ กระจายแป้งบ้างก็ดีนะฮะแป้งจะได้กรอบๆนะครับผม แหมหอยไซส์ใหญ่ถูกใจดีจังเลยอ่ะ ร่อนดีจังเลย เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการ ลวก ถั่วงอกคือผัดถั่วงอกกับน้ำมันนะครับใส่น้ำมันไปนิดหน่อยประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เปิดไฟให้แรง แล้วก็ลง ถั่วงอกของเรา แล้วก็ต้นหอม หอมเชียว และปรุงแต่งรสชาติของผัก ถั่วงอกของเรานิดหน่อยด้วยน้ำส้มสายชู นิดเดียวนะครับ ให้เขามีกลิ่นมีความรสเปรี้ยวนิดๆ โอเค พอผัดจนสุกดีแล้วนะครับ ใครชอบสุกก็ผัดสุกหน่อยนะครับใครชอบกรอบก็ผัดแป๊บเดียวนะครับและทีนี้เราไปจัดจานกันเลยครับ ทีนี้เราก็จัดจานนะครับ กว่าจะได้กิน หลากหลายจริงๆเลย ถั่วงอกผัดของเรา ไม่มีเปลือกถั่วงอกด้วย เห็นไหมฮะ ทิ้งไปไม่สวยงาม และทีนี้ก็คือแป้งเนี่ยครับที่เราทอดไว้เนี่ยครับ หอยทอดของเราจัดจานลงไปเลยครับ ทอดเยอะๆเลยครับทอดเยอะๆกินหลายๆคนก็แยกกันไว้แบบนี้นะครับเวลากินค่อยจัดลงจาน โอ้ไข่เต็มๆอะ พิเศษใส่ไข่ อุ้ย แล้วก็โรยนะครับต้นหอมนิดหน่อยเก๋ๆหอมๆนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกไทย ส่วนน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มผมจะใช้เหมือนคนทั่วไปที่เขาชอบกินนะครับ คือผมก็เอาแค่นั้นพอแล้วคือใช้น้ำจิ้มไก่ผสมกับ ซอสพริกครับซอสพริกของศรีราชา แล้วก็ราดไปเลยสิครับ ว้าว ตายละ น้ำลายแตก ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการ ยั่วยวนใจแล้วนะครับชิมสิครับ โอ้โห ทอดสนุกมากจริงอุ้ยกระชอกเลยตักกระบอกสิ จริงๆผมทำไว้ ทั้งหมด3ที่นะฮะเดี๋ยวก็คง แบ่งกันกิน นี่ เนื้อหอย แป้งหอยทอดเนี่ยครับ ก็วันนี้ผมใช้ค่อนข้างผมจะชอบแบบ หนาๆนุ่มๆนะแต่ถ้าหากใครชอบบางๆก็ ทำบางทอดกับกรอบขึ้นอยู่ความชอบของแต่ละคนนะครับขนาดตามร้านเขายังให้สั่งได้รู้ว่าชอบกรอบหรือชอบนุ่มใช่ไหมฮะ เราทำของเรากินเองก็เราก็จัดเต็มเลย แต่ที่สำคัญก็คือ ได้กินเนื้อหอยแบบเต็มที่หน่อย <laughs> ไม่ใช่จัดตักเจอแต่แป้ง มีความเต็มคำ เนื้อแป้งที่ปรุงรสไป ด้วยผงกระเทียมนะครับ ด้วยพริกไทยอ่ะเขาเป็นแป้งที่เขาไม่จืดนะ เขาจะมีรสชาตินะครับ คำหนึ่งนะ ว้าว หอยไทยอร่อยจัง <laughs> เคยซื้อหอยแมงภู่พวกนิวซีแลนด์พวกแช่แข็งนะครับพวกชิลีอ่ะ มากินนะครับผมมีความรู้สึกว่าแหม หอยต่างชาติเนี่ย สู้หอยไทยไม่ได้จริงๆเล็กเรียวสวยงามอร่อย เนื้อแน่น <laughs> หมายถึงหอยนะครับหอยแมงภู่นะครับ นี่แหละครับเมนูง่ายๆนะครับ ก็คือถ้ามีเวลาก็ทำกินเองบ้างนะครับเหมาะกับทำวันหยุดกินกับภายในครอบครัวกินกับลูกเล็กเด็กแดงได้เลยครับกับเพื่อนกับฝูงได้เลย และสำหรับวันนี้นายแทนต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เมนู หอยทอดนะครับ หอยทอดโฮมเมดของเรากินหอยกินไข่แบบเต็มๆโอ้ยพอก่อนพอก่อน งั้นเดี๋ยวเจอกันเมนูหน้านะครับถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็ลองนำไปทำรับประทานดูนะครับงั้นวันนี้นายแทนต้องขอตัวก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันเมนูหน้าครับสวัสดีครับผม